ค่ะสวัสดีเด็กๆชั้นป.6 ทุกคนนะคะวันนี้เรากลับมาพบกับวิชาสุขศึกษาเช่นเคยนะคะในเรื่องของอวัยวะที่สำคัญของระบบหายใจค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่า วันนี้เนี่ย เราจะเจออวัยวะใดบ้างนะคะที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบหายใจของเรานะคะรอแป๊บหนึ่ง ก่อนดูเนื้อหานะคะเด็กๆลองหายใจเข้าลึกๆพร้อมกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูจะนับ1ถึง5ให้นะคะ1 2 3หายใจเข้าค่ะ1 2 3 4 5หลังจากนั้นนะคะเราก็ผ่อนลมหายใจออกช้าๆนะคะนับ1 2 3 4 5เด็กๆทราบไหมคะว่าในระหว่างที่เราหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนั้นเนี่ยลมหายใจของเรานะคะผ่านอวัยวะใดบ้างนะคะแล้วอวัยวะใดบ้างที่สำคัญกับระบบหายใจของเรานะคะ อวัยวะที่สำคัญต่อระบบหายใจของเราอันดับแรกเลยนะคะจมูกค่ะจะอยู่บริเวณกลางใบหน้านะคะมีลักษณะคล้ายกับผลชมพู่เนาะแล้วก็จะมีรูจมูกทั้ง2รูด้วยกันค่ะ นะคะจมูกแน่นอนค่ะเป็นทางผ่านของอากาศนะคะแล้วก็ภายในจมูกเนี่ยมันก็จะมีขนจมูกใช่ไหมคะมันก็มีหน้าที่เพื่อกรองฝุ่นละอองให้เรานะคะ หลังจากผ่านไปจากจมูกแล้วนะคะก็จะมาที่หลอดคอค่ะซึ่งเจ้าหลอดคอเนี่ยก็จะเชื่อมต่อจากทางช่องปากแล้วก็ช่องจมูกของเราเห็นไหมคะเส้นแดงๆตรงนี้เนาะ ต่อไปนะคะหลอดเสียงค่ะจะถัดมาจากหลอดคอนะคะซึ่งหลอดเสียงเนี้ยมันก็จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงวัยรุ่นนะคะ ดูตามลูกศรเลยเนาะ ถัดจากหลอดเสียงนะคะก็จะเป็นหลอดลมค่ะ เมื่อหลอดลมนะคะแผ่มาที่ปอดนะคะก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งค่ะทางด้านซ้ายแล้วก็หลอดลมฝั่งด้านขวานะคะ เมื่อหลอดลมนะคะ มาที่ปอดนะคะก็จะแตกแขนงนะคะเป็นหลอดลมเล็กๆภายในปอดนะคะเราเรียกมันว่าหลอดลมฝอยนะคะ ซึ่งภายในปอดของเราก็จะมีถุงลมปอดนะคะ ถุงลมปอดนี้เนี่ย เมื่อลมหายใจของเราเนี่ยเข้าไปสู่ที่ถุงลมปอดนะคะ ก็จะเป็นการที่อากาศเนี่ยอยู่ใกล้กับเลือดในปอดมากที่สุดนะคะ ปอดของเรานะคะก็จะมีสองข้างนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยปอดทางด้านขวานะคะ จะ โตกว่าปอดด้านซ้ายเล็กน้อยนะคะ ปอดของเราก็จะมีรูปร่างใหญ่นะคะ ยืดหยุ่นได้คล้ายกับฟองน้ำนะคะ ถัดลงมาจากปอดนะคะ เด็กๆก็จะเห็นกระบังลมนะคะ กระบังลมเนี่ยมันจะกั้นระหว่างช่วงอกกับช่องท้องนะคะ เห็นไหมคะ อกอยู่ด้านบน ช่องท้องอยู่ด้านล่าง แล้วก็จะมีกระบังลมนะคะ กั้นเอาไว้นะคะ ก็มีหน้าที่ช่วยในการหายใจนั่นเองนะคะ เรามาสรุปกันซิว่า อวัยวะที่เราใช้ในการหายใจเข้าออกเนี่ย ถัดอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือจมูกใช่ไหมคะ จมูกไล่มาที่หลอดคอ หลอดเสียง หลอดลม ถุงลมปอด แล้วก็มาสิ้นสุดที่ปอดนะคะ ในคาบนี้นะคะ เรามารู้จักกันเพียงแค่อวัยวะที่ใช้นะคะ ซึ่งคาบต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูที่ว่าไอ้อวัยวะต่างๆเนี้ยมีการทำงานเป็นอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้เนาะให้เด็กๆนะคะ สรุปหน้านี้นะคะ สรุปหน้านี้นะคะ ใส่ลงในสมุดสุขศึกษานะคะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะยังต่อกันที่ในเรื่องของระบบหายใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ